แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณของพ่อมีนะคะ พ่อมีนี่เพิ่นเป็นเซียนนะคะ เลขเพิ่นเข้าประจำงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าหกหนึ่งตรงๆนะคะ ข้อดีของเพิ่นคือ หน่อยนะคะ เพิ่นจะให้งวดหนึ่งบ่เกินสี่คู่นะคะข้างบนสองคู่ข้างล่างสองคู่นะคะ แต่ว่าให้ซื้อกลับนำนนทิยาคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ว่าเลขเพิ่นหน่อยคู่ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นี่เพิ่นสิให้เป็นตัวใดก็ เข้าไปชมนำกันเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเนี่ยเด้อค่ะเด้อไปชมเลขสูตรคำนวณของพ่อมีเซียน นำกันเลยค่ะ เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
ที่เราเบิ่งตัวเก่านี่
ของเบิ่งตัวเก่ามัน
คือตัวอย่างตัวเก่า
ค่ะ อันงวดที่ผ่านมานี่เข้าบ่พ่อใหญ่
เข้าตัวเขาหกหนึ่ง
เข้าหกหนึ่ง
เออหกหนึ่ง
แต่ละงวดแต่ละงวดมีหลายคู่บ่ค่ะ
มันล่าง
ร้านอยากถามย้อนหลังค่ะ
เจ มันล่างล่างสองคู่
ล่างสองคู่
เออล่างเขาบนสองคู่
บนสองคู่ล่างสองคู่
เออลองสองคู่
เอ่อย้อนหลังผ่านมานี่เข้าตรงหรือเข้าโตดเอ้ยเข้าตรงหรือเข้าตกกลับ
เขา มันมันเขามันเข้าตัวมันตัวกลับ
เข้าตกกลับ
มันได้ได้หนึ่งหกตีออกหกหนึ่ง
อ๋อเลขพ่อใหญ่หน่อยคู่คักเนาะ
อืมสองคู่เป็นสี่คู่
บนสองคู่ล่างสองคู่เป็นสี่คู่คัน
เออมัน วันนี้มันจะเป็นเจ็ด สองเจ็ดสอง
บัดนี้มันมีเลขวิ่งเลขหยังบ่พ่อใหญ่
มันเป็นเลขวิ่งเลยมันเป็นเลขวิ่งตัว
อืม
เลขโอ้เลขวิ่งนี่มันต่างหากเลขวิ่งมันมี
ตั้งหากค่ะ
เลขวิ่งมี หมดควันมีศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งหมดควันอ่ะ หมดควันเขา แล้วไปเขาเป็นไทย
โอ้ยจั่งซั้นจั่งซั้นหลานว่าเอา เอาเป็น สองคู่บนสองคู่ล่างก็ง่ายเดะเนาะสำหรับคนทุนน้อยเนาะ
เออสองคู่ก็ได้เออได้ เออแต่ว่าตัวหน่อยนี่ สองคู่เป็นสี่คู่
บน
บน
ส่วนมากมันมันเคยมีบ่ที่ว่าให้บนแล้วไปออกล่างเคยมีบ่
เออมีมีตัวเออใครล่างที่ว่าออกบนเออใดบนที่ออกล่าง
มีอยู่บ่ค่ะ เอา บ่ค่ะ
เออเลขเลขมันถือมาก
มันมันมันเป็นดูบ่ที่ว่าบนมาออกล่างล่างมาออกบนนี่
บ่บ่เป็นดู
บ่บ่บ่ค่อยเป็นแม่นบ่ค่ะ
บ่ค่อยเป็นเออบ่ค่อยเป็นแต่มัน แต่อยากเป็นล่างหลาย
อยาก
เทมาเนี่ย
เลขเลขพ่อใหญ่นี่ส่วนมากเข้าล่างบ่ค่ะ
เขาล่างหลาย
เข้าล่างหลายกว่าบน
แต่เขาล่างหลายหลายกับบน
เข้าล่างหลายกว่าบนงวดที่ผ่านมานี่
เขามามันควรพาเขาไปเขาไปเขาบน
ไปเข้าบนหกหนึ่งบ่ค่ะ
มันเลขสามตัวเออ
อ๋อ เข้าหกหนึ่ง
หกหนึ่งเขา ไปเขาเจ็ดหกหนึ่ง
แต่อันแต่ย้อนหลังมานี่เข้าจักงวดแล้วค่ะ
ตะขี่มาแล้วเบิ่งมันมันสิบงวดแล้ว
สิบงวดนี่
แต่หกสี่มาเนี่ยสิบงวดแล้วแต่จน
สิบงวดนี่ติดกันเลยหรือว่าเว้น
เออบ่เว้นทีละสองงวดทีละสามงวด
อ๋อเว้นเว้นแล้วก็เข้า
สองงวดเออ แต่งวดหลังมันสามสี่งวดต่อกันเลย
สี่งวดนี่
สี่งวดต่อเออ
สี่งวดนี่ต่อกันเลยบ่ทันได้หลุดจักเที่ยแม่นบ่ค่ะ
บ่ว่าหลุดสี่สี่งวด
จนปัจจุบันจนฮอดหกหนึ่งที่ผ่านมานี่บ่ทันหลุดแม่นบ่ค่ะ
เออว่าหลุด
อันอันงวดนี้มีตัวใดแน่ค่ะอันเอาบนก่อนเนาะ
เออ <coughs> หมุนคือ มีสองเจ็ด
บนสองเจ็ด
เออ สองเจ็ดกับเจ็ดสาม
สองเจ็ดกับเจ็ดสาม ย่ำย่ำย่ำซื้อนี่กลับนำแม่นบ่ค่ะ
กลับกัน
กลับนำ
กลับ กลับทุกงวด
ให้ให้กลับทุกงวดแต่ว่าให้ซื้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างโดนโดนเที่ยจั่งสิกระโดดลงล่างแม่นบ่ค่ะ
นะครับทุกงวด เออ
อันเราล่างเลยค่ะ
เออประมาณสามสองงวดสามงวดจังลงล่าง
อ๋อ
ก็ยังจังขึ้นบน
จั่งขึ้น
เออมันมันเป็นล่างหลาย
ส่วนมากสิเลขพ่อใหญ่นี่ส่วนมากสิเข้าล่างหลายกว่าบนแม่นบ่ค่ะ
ที่เขาล่างหลายก็บน
อ๋อ แล้วล่างเด้ค่ะ
ล่างนี่ ล่างหนึ่งแปดสาม
แปดสาม
เออแปดสาม แปดสามกับเก้าสามนี่
แปดสามกับเก้าสาม
เก้าสาม
แปดสามกับเก้าสามมีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
อ่ามันก็นี่
พ่อใหญ่ให้ให้กันนี่คือซื้อกลับนำแม่นบ่ค่ะ
คือกลับ กลับนั่นมัน
ให้ไปกลับ พ่อใหญ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
บ่ทันซื้อ
บ่ทันเห็นแม่นบ่
บ่ทันเห็นมา
ร้านก็บ่ทันเห็นคนขายลอตเตอรี่จักคนเดะ เลขพ่อใหญ่น้อยคักเนาะ
อืม
คือเป็นตาอั่นผู้เขาเจ้ามักแหม
<laughs>
ผู้ทุนน้อยแหมพ่อใหญ่เนาะ
เออแม่นเนาะ
ยามซื้อก็แค่
เฮ้ย
สามแปดแปดสามเก้าสามสามเก้า
เขายังบ่ซื้อหลายเดะซื้อเทื่อละซาว
อ้าว <laughs> ข้างบนก็มีสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามสามเจ็ดส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
บ่ซื้อหลายเดะมัน ซื้อซื้อเสียเงินอืมซื้อเสียเงิน เออ เท่านี้แหละวันนึงมันก็ถือห้าสิบบาทอย่างหนึ่งสูงสุดที่ห้าสิบบาท
นะคะ อ๋อ พ่อใหญ่บ่ซื้อหลาย
บ่บ่ซื้อหลาย
อันนี้หลานมาขอแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี หาเพิ่นถูก
เออ
เนาะค่ะเนาะเพิ่นมักเลขเลขพ่อใหญ่นี่ตามตามที่หลานฟังข่าวนี่ โดนแล้วเดะแต่ว่าหลานบ่เคยมาฮอดมาถึงจักเที่ย
อืม
ฮอดบ่รู้ซ้ำเดะว่าเป็นพี่น้องกันคันพ่อใหญ่บ่เว้านี่ก็บ่รู้เดะว่าเป็นเป็นญาติกันทางพ่อใหญ่เนาะ
<laughs> เออแม่นแม่นแม่นอยู่แต่ว่าเออเพราะว่าญาติทางพ่อใหญ่พุ่นแหละทางพ่อพุ่นแหละ
ก็ลูกพ่อใหญ่วอนล่ะค่ะ
อืมๆอยู่นำพ่อแต่เอาเรือนเรือนไปแล้ว
ออกเรือนแล้วค่ะเพราะว่ามันสิมีลูกสาวผู้น้อยเลี้ยงเพิ่น
อืม เออ
ค่ะ
เพิ่นจักคนบ่นี่
ลูกพ่อใหญ่ก็ห้าคน
ประมาณ เออ แต่กี้ที่ว่าอั่นแต่แค่มีอั่นรถไปหาอั่นขายของอิหยัง
ค้าขายของอยู่บัดนี้
ขายของอั่น
ขายกับข้าว
เป็น เป็นที่ยังไงทีมทีเป็นทีมที่ แต่ว่าขายเออเออลง
อ๋อแอมเวย์ พ่อใหญ่เลาขายแอมเวย์
เออลงขายได้กี่วะเรียนเนาะผ่านบ้านดูเต้หลายปีเนาะ ตัวยังน้อยอยู่พุ่นละ
อืมแต่ร้านน้อยๆพู้น
เออ แต่เด็กวิ่งก็มีมีสองตัวมีสองสาม เด็กวิ่งเออเด็กวิ่ง
วิ่ง วิ่งให้วิ่งสองกับสามบ่คะ
เออสองสาม มันสอบเป็นไทยสอบเป็นไทย
วิ่ง
ถ้าเคย
ถ้าผู้ใดมักวิ่งให้วิ่งสองกับสาม
อืม สองสาม
สองสามนี่อยู่ท้ายแม่นบ่คะ
อันนี้ไทยมีไทย
อืมบ่แม่นพ่อใหญ่เฮ็ดสูตรนี่มาโดนแล้วบ่แม่นบ่คะ
โดนแล้วแต่หลายปีแล้วแต่สุด เนี่ยเก็บ
แต่ว่าคันให้ลงนี่ให้หลานลงว่าสูตรพ่อมีบ่ค่ะ
เก็บเก็บ เออต้องสุขพอมี
สูตรพ่อมีเนาะค่ะเนาะ
อ่า นี่มันไกลอยู่หมดแล้วเนาะท่านว่าแล้วเนาะ
ค่ะ ปีหนึ่งอาจสิเข้าเข้าสิบสองงวด
อืมสองหมด อาจจะเขา
พุดครึ่งต่อครึ่ง
อืม
แต่ว่าเลขของพ่อใหญ่ข้อดีคือน้อยเนาะ
ขึ้นหน่อย
น้อยข้างบนก็แค่สองคู่
อืม
ข้างล่างก็แค่สองคู่
สองคู่
แต่ว่าให้ซื้อไปกลับนำซื่อๆ
ไปกลับไปกลับ
นะคะ
ไปกลับอะไรเราได้สี่คูณแปดแปดคู่เนาะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวนนทิยาจะเขียนวันที่ให้นะคะ
แปดคู่
มันเป็น อันนี้เป็นงวดวันที่หนึ่ง
อืม
หนึ่งธันวา
มันถึงว่านี่
หกสี่นะคะ สูตร สูตรของพอมี่นะคะ หนึ่งธันวา
อืม
หกสี่เนี่ยนะคะ พศสองห้าหกสี่นี่เพิ่นให้ข้างบนสองเจ็ดกับเจ็ดสามแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบอกให้กลับนำนะคะ แต่ว่าข้างล่างเพิ่นให้เก้าสามกับแปดสามตามสอบถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าเลขนี่ส่วนมากเขาล่างหลายก็บนแม่นบ่ค่ะ
อ่า
เขาล่างหลายก็บน
อะไรกัน
แปดสามกับเก้าสามให้กลับนำเด้อค่ะเด้อหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นนทิยาว่าเลขตัวนี้บ่ดังเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บอกว่าท่าน
แปดสามเก้าสามนี่บ่ดังเลย
บอกไม่ดัง
เพราะแปดสามนี่ออกบ่ทันโดนเด้ถาร้านจำบ่ผิด
มันโดน้ สองเทื่อละสองเทื่อละปีนี้
ออกแปดสามแล้วก็มาออกสามแปดเนาะ
เออแปดสามสามแปดเออสามแปดอืม
ออกบ่ทันโดนค่ะแม่นซื้อก็ซื้อได้บ่บ่อั้นก็มีข้างล่างมีแปดสามกับเก้าสามให้กลับนำก็คือแปดสามสามแปดเก้าสามสามเก้าส่ำนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นะตอนนั้นแหละ
ข้างบนก็มีสองเจ็ดกับเจ็ดสามเวลาซื้อก็อาจจะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามสามเจ็ดสำหรับผู้ใดหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
อืม อืม
พ่อใหญ่เราก็ให้เป็นแค่แนวทาง หาซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะเด้อได้ยินเขาเจ้าเว้าแต่โดนแล้วเดะ
อืม
อาจารย์วิชาเพิ่นก็ว่าเลขพ่อใหญ่นี่เข้าประจำ
เมื่อก่อนบอกยี่กงยี่กงมานี่มาพระเยซูวันตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
พระเยซูบอกว่าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลย
อ๋อ
แต่บอกตารางนี่บนไม่ได้บอก
เพิ่นบ่ซื้อ
เออมาซื้อ
<laughs> เพิ่นได้ยินว่าอยู่อั่น
ผู้จอยมาผู้จอยมามาทำถือร้านไหมผู้จอยโอ้ยบริซื้อท่าน
พ่อใหญ่อั่น
ว่าหกหนึ่งอันว่าเขาเต็มมาท่านโอ้
พ่อใหญ่อั่นแม่ใหญ่แม่ใหญ่กงว่าพ่อใหญ่มีบอกยายอยู่เดะหกหนึ่งว่าซั้นยายยังบ่ได้ซื้อ
อืม
อ้าวซั้นว่า
บอกคือหมด แต่นี่บอกว่าเองหลานมันเคยในใหม่มันนี่บอกหมด
อ๋อ ผู้ใดมาถามพ่อใหญ่ก็บอกบ่บ่แพงแม่นบ่ค่ะบ่แพง
บอกหมด บ่แพง บ่แพง
อืม
ดูหลานมีเฮ็ดได้หมดบอกโจมูนี่เฮ็ดได้หมดป้าเฮ็ดเฮ็ดสูตรเดียวหมด
ค่ะ ค่ะ
นี่เลขเจ็ดเจ็ด เลขประจำวันเจ็ดเจ็ดวันเจ็ดตัวเลขเจ็ดตัวเลขประจำวัน
ค่ะ
เดี๋ยวเก็บเทียนก็ว่าได้
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นบ่แพงเดะล่ะที่ว่าหั้งบ่ได้ซื้อว่าซั้น
โอ้ย ไว้ในนี่มันเฮ็ดมันถือดูดูในก็ได้
ค่ะ
มันก็สูตรพอใหญ่ไทยก็ ในไหมถือ
หมู่ปลาในนี่บ่ค่ะ
อ่าพอได้นี่ล่ะมันเป็นตัวเขามีเงินเนาะ
อ๋อ ก็สูตรเดียวกันกับพ่อใหญ่นี่แม่นบ่ค่ะอ๋อนะคะ
ตัวเดียวกันเขามีเงินตัวเดียวกันนี่แหละ ตัวเดียวกัน
นี่ค่ะเลขของ
อืม
ของพ่อมีนะคะเพิ่นให้งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่แดดมันส่องเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้ข้างบนสองเจ็ดเจ็ดสองหรือเจ็ดสามสามเจ็ดข้างล่างกับแปดสามสามแปด
อืม
เก้าสามสามเก้านะคะนนทิยาเว้านี่เว้าหมายถึงว่ากันนำกันกลับนำนะคะกลับนำไปกลับ ความเป็นจริงเพิ่นให้แค่แปดสามกับเก้าสามแต่ว่าให้กลับนำนะคะ นะคะ อาจจะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ความเป็นจริงเพิ่นถือมาหลายงวดแล้ว แต่ว่าเอามาลงช่อง YouTube นี่เป็นงวดนี้งวดแรกนะคะนนทิยาก็
อืม มันรู้แล้ว
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ